สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะพาพี่น้องมาเบิ่งกบนะคะ ที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะคะ พี่น้องตอนนี้ก็ไซส์ก็ขนาดประมาณสิบห้าโตต่อกิโลแล้วนะคะเราก็สิเลี้ยงต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ เขาจำศีลนะคะ เขาจำศีลแล้วก็ออกจากออกจากการจำศีลนะคะเราก็จั่งสิมาเบิ่งกันว่ามันสิโตใหญ่โตน้อยส่ำใดนะคะ คือตอนนี้นะคะกำลังสิแยกเพศแล้วนะคะ แยกตัวเมียต่างหากตัวผู้ต่างหากนี่แยกเลี้ยงไว้ต่างหากแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ฝนตกนะคะแล้วทีนี้เพิ่นเพิ่นห้าวก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะว่าเราเลี้ยงไปฮอดไสแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากบพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะคะอ่าตายไปหลายนะคะ พี่น้องตอนเอามาตอนแรกนี่แบบหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่จะคิดที่จะเอาเป็นกบพ่อแม่พันธุ์หรือสิเอามาเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย พี่น้องก็ต้องเอามาเผื่อๆไว้เผื่อๆมันตายนำนะคะ เพราะว่ากบมันก็ตายไปซุมื้อนะคะบ่มีมื้อใดว่าสิบ่ตายเนาะมื้อละโตสองโตเป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้ก็มาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟัง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจที่จะเอากบอ่าจากทางอื่นหรือทางใกล้ทางไกลมาเป็นพ่อแม่พันธุ์จั่งใดพี่น้องก็ต้องเอามาในปริมาณที่เผื่อเหลือเผื่อขาดนำนะคะ พี่น้องสิบ่ได้คือมันเวลาเราเอาถึงฤดูการผสมพันธุ์แล้วอีหลี หลังจากที่เราเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วได้ได้คุณภาพตามที่เราต้องการ แล้วเราก็แยกเพศผู้เพศเมียไว้แล้วนะคะ แล้วตอนนั้นเราก็จั่งเอ่อถึงเวลาผสมพันธุ์แล้ว พี่น้องก็สิได้มีในปริมาณที่พี่น้องพึงพอใจว่าอยากได้ประมาณสิบคู่ยี่สิบคู่สามสิบคู่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าก็ต้องเผื่อเว้นระยะเวลาที่ว่ามันตายกว่าจะครบถึงฤดูการผสมพันธุ์นะคะ นั่นคือปีหน้าเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ลูกอ๊อดได้มาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังว่า ถ้าพี่น้องต้องการที่จะเอากบจากแหล่งรวบรวมต่างๆนี่บ่ว่าอยู่ตลาดหรือว่าอยู่ฟาร์มอื่นๆนี่มาเป็นพ่อแม่พันธุ์ พี่น้องก็ต้องสั่งมาเผื่อเหลือเผื่อขาดนำนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆที่ลูกอ๊อดมาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบเนาะ พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งเข้ามาดูนะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละคลิปนะคะ และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาแนะนำอิหยังนะคะ ฝากพี่น้องติดตามนำแหน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจลูกอ๊อดมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ